สวัสดีครับพบกับผมนิคม ออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองว่าชมพูทองตำบลโดดโพธิ์ศรีสุวรรณศรีสะเกษ มาเมืองหนังครับหนังกลางแปลงภาพยนตร์ กำลังยาวเลยครับนี่บรรยากาศนะครับบุญกฐินเพิ่นครับอ่ะ โอ้บรรยากาศนะครับเพิ่นกำลังลองแสง สายหมอลำซิ่งใส่เลยนะครับ บรรยากาศนะครับเนาะ นี่เพิ่นจะพาเพิ่น เมื่อคืนเพิ่นว่ามีหมอลำเอ่อมีโปงลางครับ โอ้พี่น้องมาทามาทาเบิ่งหนังเลยนะครับนี่ โอ้เป็นบรรยากาศโอ้บุญเนาะบุญกฐิน ตอนนี้ประมาณเวลาทุ่มครึ่งนะครับเนาะเอาอีกหนึ่งบรรยากาศเนาะ โอ้แต่ว่าเพิ่นก็
หัวเอียงกันบ่เดียวนี้
ชัดแจ้งดีครับ ลอง ลองแสงให้เนาะ
เพลงให้กับเจ้าภาพสักหนึ่งผลงานเพลง
กับบรรยากาศแม่ค้าแม่ขายนะครับพี่น้องกำลังยางมาเบิ่งหนังเนาะ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริ
โอ้บรรยากาศเก่าๆนะครับ
ญ คิดเงินให้ได้เงิน
โอ้ตำบลโดดก็มีหนังดูด้วยครับเมื่อนั้นก็ไปถ่ายอยู่บ้านน้องเล็กใหญ่เนาะวัดน้องเล็กใหญ่
คิดทองให้ได้ทอ ง ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยกว่าเก่าเด้อเอ่ยไอ้ายซายิ่งคุณพ่อคุณแม่เฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม
ผลงานของทองแท้ภาพยนตร์นะครับวันนี้
พี่น้องผมมา
โอ้แม่ใหญ่มาเททำบุญ โอ้วิธีบ้านเฮาครับนี่ หอบผ้าไต้คนละผืน ไปทำบุญมาย่าย ครับ ครับ อ๋อถือว่าได้เบิ่งหมอลำซิ่งไปในโตเนาะหนังเพิ่นสายลงจอครับเอา โอ้ใส่เครื่องเสียงหนังก็ดังมวนไปอีกแบบครับหนุ่มนี่
ขอให้แฟนหญิงแม่และชายที่รักหนูไม่ได้อยู่ไกลเหลือ ยกแรกให้มานค่ะที่ดาพ่อสลังป่าตอนพี่น้องเป็นผลงานเพลงผลงานก่อนลำยกแรกที่ดาพรบอลแฟนนะคะขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะคนซื้อน้ำกันในยกแรกกันแล้วกันนะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณที่พอจะภาพด้วยค่ะเด้อขอบพระคุณ มาลัยน้ำใจ
โอ้ ป บ้านเพิ่นม่วนนะครับเนาะ
เอาขอร่ำขอรวย ธิดาพรสายรักนักลำซิ่งดีใจยิ่งได้มาลำให้แฟนเห็นบนเวทีแห่งนี้เป็นที่เต้นเหนื่อยไม่เป็นเมื่อได้เห็นแฟนเฮฮา จะร้องทำให้พี่น้องสนุก แฟนอย่าลกลำบ้านก่อนเลยนะ ฟังลำหมอลำจนมาเลิกตามเวลาเอาสุรามาเติมให้เครื่องเพลง ดื่มแล้วเด้งให้สนุกลุกหันก่อนทางของดอนป้อนเกี่ยวกันให้มันเจ บนเวทีนักดนตรีบรรเลงเสียงของเร่งเพื่อได้จ้าเรียนกัน อยู่เฉยๆไม่สนุกลุกหันแน่เดี๋ยวจะแยบให้หาพาสุขา แต่งซะได้อยากได้แม่ได้แข่งกัน ขอแต่เจ้าทันและเจ้าหาวจริงๆฟังลำสิงชาติอีสานมรดกล้วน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 ก็เชิญท่านทรงเสริมเริ่มแรกเริ่มโบราณเป็นกวันลำยาได้พากันโลกตาแล้วพอดี ลำอีสานนี่มันหนังอีคุณค่าลำยังไงคิดพ่อหน้าที่ดาพ่อน้องเนี่ยเด้อ ถ้าจะเจอก็อย่ามาเดินทางไกลที่ดาพรไม่เป็นลำสิ่งยิงเจ้าของ พบที่ไหนทักทายได้ไหมละพอหรือเป็นพี่เป็นน้องอย่ามองเมินติดต่องานที่ดาพรมาร้องกลอมยินดีพร้อมจะมาลำไม่เกินเชิญที่มาในจังหวัดอำนาจเจริญตามบนเดินสร้างน้องทางเออเมือง
เอฟ ซี นะครับเนาะหนังกลางแปลงกำลังล่อฉายตอนนี้ก็ประมาณทุ่ม ห้าสิบนาทีนะครับเนาะ ฟิลหนังกลางแปลงบ้านเฮานะครับแล้วก็เพิ่มสีสันโดยการยองหมอลำซิ่งก่อนนะครับเนาะได้ไปเป็นบรรยากาศอีกแบบเนาะมื้อนี้
ท่านคือไงไว้แต่บัดเนี่ย
ทีนี้เขามาตัวมาถ่ายทอดเรียกว่าวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่งในการชมหนังกลางแปลง
ผู้ใดตบมือขอให้สวยขอให้รวยขอให้รอค่ะ
ยุคใหม่นะครับยุคนี้ก็ยุคดิจิตอลแล้วเนาะ นะครับระบบฉายก็เป็นดิจิตอลมันเป็นฟิล์มนะครับเนาะ
ผู้ใดตบมือหวดสีมาสามโตตรงได้แม่
เออลูกเล่นของเพิ่นเนาะของทองแท้ภาพยนตร์เครื่องเสียงหรือว่าจอเพิ่นก็พัฒนาขึ้นมาอีกจอก็ใหม่ใหญ่ขึ้นนำแล้วก็
ขอให้หมันสุขุสุขคนค่ะ น้องนุ่นธิดาพรใส่รักยกแรกแหกบานขอกราบสวัสดีทีมงานคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพ
เครื่องเสียงก็ดังดีขึ้นนุ่มขึ้นนะครับเนาะ การ entertain ของเพิ่นก็คือจัง พัฒนาขึ้นต่อเนื่องเนาะนี่แฟนคลับหนังกลางแปลงก็จะ
พี่น้องมีหมอแคนแฟนหมอลำพี่น้องชาวบ้านโขงท่านพี่น้องตำบลกันเหลืองอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษค่ะวันนี้บุญหลายสายเย้าบุญหอดยอดเกี่ยวบุญหลายสายเย้าบุญหอดยอดเกี่ยวจะได้มาพบหัวหน้าเจอตาพี่น้องนะคะถือว่าเป็นเทือแรกกับพี่น้องบ้านเฮานะคะมวลซืนน้ำกัน
มารอเบิ่งนะครับนี่นี่ เพิ่นเพิ่น แฟนคลับหนังกลางแปลง นะครับ ถือว่าเป็นงานใหญ่ของหมู่บ้านนะครับมีหนังมาสอง สองเทื่อแล้วครับในรอบปี ตอนนั้น ในในวัดเนาะตอนนี้ก็เป็น
นะคะขอบพระคุณสำหรับแรงเชียร์แรงใจด้านหน้าเวที
มาฉายใน ในหมู่บ้านนะครับเนาะ
นะคะมาไล่น้ำใจผลงานเพลงที่สั่งของกันเข้ามานะคะขอบพระคุณหลายๆขอเสียงเจ้าภาพแน่เลย
เอาบอกแกงมะลำนี่นะครับในคลิป <laughs> เป็นบรรยากาศของบุญกฐินนะครับบ้าน น้องหว่าชมพูทองเนาะ เนาะครับเนาะ
ว้า
นิคมออนทัวร์นะครับผมพามาชมบรรยากาศ
คือห้องอยู่สุดเจ๋เหรอเนี่ย
อีกหนึ่งบรรยากาศมื้อนี้คือสิบ่ได้ถ่ายฉายเพราะว่าผมมาแต่ร้อยเอ็ดมาแต่ไทยพีเดชามามื้อนี้ก็คงสิเข้าบ้านแล้วครับเมื่อยแล้ว
อ้าวมือนี้นะคะเอาบุญน้ำทีมงานเจ้าภาพนะคะบุญขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่ใส่หยาเต็มนะคะมือนี้เอาหมอลำเต่าฝากปีน
นะครับก็เพื่อแฟนคลับ ของนิคมนะครับทางเพจทาง YouTube นะครับเนาะมื้อนี้ เก็บบรรยากาศมาฝากเอ้ากินได้ของหนังกลางแปลงบ้านเฮาแล้วก็บุญบ้านเฮานำเนาะครับ
มามอบ ความสนุกสนานของทุกคนประเทินนะคะ มือนี้มวลซืนน้ำกันค่ะพี่น้องขอเสียงผู้สาวซ้ำหน่อยแน่
ตำบลโดด โพธิ์ศรีสุวรรณ ศรีสะเกษเอ้าหมอลำกันยาวต่อ <laughs> เอา
คันตำ ก็หกสิบเนี่ยเป็นผู้สาวซ้ำน้อยคันสูงก็หกสิบนี่เป็นผู้สาวซ้ำใหญ่
ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับกลับบ้านแล้วครับผม